กูจะให้พรพวกมึงนะใครได้ยินพรที่ปู่ให้ก็ขอให้พวกมึงโชคดีนะขอให้พวกมึงหมดทุกข์ขอให้มึงร่ำรวยรวยวันรวยคืนขอให้หนี้สินมึงหมด ขอให้โรคภัยมึงหายขาดขอให้มึงมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติและขอให้มึงหมดทุกข์หมดโศกขอให้มึงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวมึงธุรกิจการงานของมึงขอให้เติบโตโตวันโตคืนขายดีขายคล่องขายหมดเทน้ำเทท่าและขอให้พวกมึงมีชีวิตที่ยืนยาวอนาคตสดใสขอให้พวกมึงมีแต่ความสุขตลอดไปนะปู่ให้พอแล้วใครมาเจอก็ขอให้มึงฟังและมึงจะโชคดีเหมือนที่ปู่พูดคำศักดิ์สิทธิ์ของปู่คำป่าคำพูดของปู่ศักดิ์สิทธิ์นะพวกมึงเอาไปใช้เอาไปฟังแชร์กันด้วยละ